การปลูกพืชให้งาม ยากกว่าการปลูกต้นพืชให้โตนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำปุ๋ยอย่างดีเลยครับ และปุ๋ยชั้นเลิศในการบำรุงต้นพืช เวลาเราปลูกต้นพืชไปแล้ว ต้นพืชไม่งามโตอย่างเดียว ใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยครับ ง่ายสะดวกและทำให้ต้นพืชของเรานะครับ งามได้มากแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการปลูกต้นพืชให้งามได้แบบนี้ ใส่ปุ๋ยอะไรและทำให้ต้นพืชงามได้อย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ บำรุงพืชผักให้งามได้ไวนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยครับ เป็นปุ๋ยคอกสำหรับปุ๋ยคอกที่อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เราหาง่ายใช้สะดวกและราคาไม่แพงนะครับสำหรับปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับ ราคาหนึ่งถุงประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ เราหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ หรือตามร้านการเกษตรทั่วไปส่วนมากก็มีขายนะครับ ถุงละแค่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น เราสามารถใช้ได้เลยและใช้ได้ทั้งสวนเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องนำไปตากแดดเลยครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะตากแดดแห้งมาแล้วนะครับ แต่สำหรับชาวสวนหรือชาวเกษตรทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ถ้ายังไม่รู้ปุ๋ยคอกถ้าเราไปหามาเองนะครับ อย่างเช่น มูลวัว มูลควาย หรือมูลสัตว์ทุกชนิดที่ยังไม่แห้งนะครับ เราอย่าไปใส่ที่ต้นพืช หรือในการปลูกต้นพืช เราอย่าเพิ่งไปใช้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกพวกนั้นนะครับ อาจจะทำให้ต้นพืชเราเสียหายได้ ปุ๋ยคอกที่ยังไม่แห้ง เวลาเราใส่ที่ต้นพืชแล้ว ต้นพืชจะเกิดความร้อน เพราะว่าอาจจะเกิดก๊าซและแก๊สทำให้ต้นพืชเราเสียหายได้นะครับ ในวันนี้ผมจึงมาแนะนำปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะครับนำไปบำรุงพืชผักให้งามได้อย่างไวทำแบบนี้กันเลยครับ ใช้ก็ง่ายๆครับ เพียงเราตัดถุงเลยครับ ด้านในนะครับจะมีถุงกันความชื้นอยู่อีกหนึ่งชั้นนะครับ เราก็ตัดออกเลยครับ แล้วด้านในนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับด้านในเสร็จแล้วเรานำไปบำรุงพืชผักกันได้เลยครับสำหรับแปลงผักหรือกระถางผักที่เราปลูกไว้แบบนี้นะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ เราใส่เข้าไปนะครับ ประมาณหนึ่งต้นต่อหนึ่งกำมือเท่านั้นครับ และหนึ่งกำมือต่อหนึ่งเดือนครับสำหรับในการบำรุงพืชผักให้งามได้อย่างไวนะครับ ถ้าใครจะลดน้ำตามก็ได้เลยครับแต่ถ้าใครยังไม่ลดน้ำตามก็ได้เหมือนกันครับใส่เข้าไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ เมื่อเราใช้แล้วต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้เลยครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ไม่ว่าต้นพืชที่ปลูกลงกระถางแบบนี้นะครับหรือต้นพืชที่ปลูกลงดินใช้ได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นแปลงแบบนี้นะครับเราก็โรยเข้าไปเลยครับ นี่ครับประมาณหนึ่งกำมือก็พอนะครับเราอย่าไปใส่เยอะถ้าเราใส่เยอะอาจจะส่งผลเสียต่อต้นพืชได้เหมือนกันครับ ครับโรยเข้าไปเลยครับ หนึ่งต้นต่อหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือต่อหนึ่งเดือนครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับนำปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วแบบนี้นะครับมาบำรุงต้นพืชให้งามได้อย่างไวนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะมานำเสนอเพื่อทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับใส่ปุ๋ยคอกเพียงหนึ่งกำมือไปที่ต้นพืชและใช้ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับต้นพืชเราจะงามได้อย่างไวแบบนี้เลยครับ